สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผม ในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั้มไลค์ TikTok นะครับผมปั้มไลค์ TikTok นะหรือปั๊มถูกใจ TikTok นั่นเองนะครับเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยก็คือแพลตฟอร์มที่คนใช้เยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยเด็กโตผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นนะครับผมใช้กันแทบจะทุกวัยเลยนะครับผมทั้งสร้างคอนเทนต์ทั้งเป็นการตลาดขายของนะครับผมต่างๆ นานาได้เลยนะครับผมเป็นครีเอเตอร์ต่างๆ ก็มาใช้กันนะครับมาเปิดการใช้งานกันเยอะแยะนะครับโอเคนะก็ตรงนี้นะผมในการปั้มไลค์นะครับปั้มไลค์หรือปั๊มถูกใจเนี้ยมันก็ทำง่ายครับผมทำง่ายไม่ยากนะ เป็นบริการง่ายๆของทาง Followthai นะครับผมโอเคครับงั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะโอเคครับผมไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม ไลน์ นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่ตรง ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊ม แอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับกดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับโอเคพอเราเข้ามาที่หน้าแชทแล้วนะมาที่ในแชทนะครับก็พิมพ์บอกพนักงานเขาไปเลยนะครับผมว่าเราจะซื้อ อ่าปั้มไลค์ TikTok นะครับผมปั้มไลค์ TikTok ปั๊มใจ TikTok แหละครับผมประมาณนั้น คราวนี้นะครับผมทางร้านค้านะทาง Followthai ของเขานะก็บอกมาว่างานใจ TikTok นี่ครับผมของร้านนะมันมีงานแบบคนไทยล้วนนะครับมีสองแบบนะคนไทยล้วนกับต่างชาตินะครับผมซึ่งมันจะเป็นแบบ account คนไทยล้วนมากดเราเงี้ยแบบคนไทยอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มี account แบบต่างชาติที่ปะปนกันไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มากดไลค์เรานะครับผมเอาเป็นว่าผมเอาคนไทยล้วนนะครับผมอ่ะพิมพ์บอกเขาเลยนะว่าจะเอาคนไทยล้วน มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะสำหรับ rate ราคานะครับผม rate ราคา TikTok หัวใจ TikTok คนไทยล้วนนะครับอืมตามนั้น นะงานไว้ไม่ใช่รหัสผ่านแต่สนใจกี่กี่ใจดีจะเรียกเป็นใจนะครับผมอาจจะฟังแปลกๆหน่อยนะอาจจะเป็นไลค์เป็นใจ หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมอ่ะ กดเข้ามาดูก่อนนะครับผมมันก็จะมี สามสิบ คนถึงเอ่อหนึ่ง หนึ่งพัน คนอย่างนี้นะ อ่าผมเอา ห้าสิบ คนก็ได้ครับผม ห้าสิบ คนนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เพราะว่างานของคนไทยแท้จะจะสูงกว่านิดนึงนะครับผม แต่ถ้าอยากจะเอาจริงๆ อยากได้เร็วๆงานต่างชาติก็ดีเหมือนกันนะครับ คือจะงานไหนๆก็ดีอ่ะจริงๆนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณถ้าคุณต้องการจะปั้นโปรไฟล์ก็แนะนำเป็นคนไทยดีกว่านะครับ ผมก็จะเอาคนไทยนี่แหละนะครับ ง่ายดีราคาถูกด้วยนะ อืม อ่ะ เอาเป็นหนึ่งเท่าไหร่วะไม่ใช่สิหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหรือห้าสิบคนเนี่ยห้าสิบครับผม ห้าสิบใจอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบคนห้าสิบคนนะ มา มาแล้วครับผม คราวนี้เขาก็ส่งมาเป็น คิว อาร์ code นะครับผม เหมือนเดิมนะ ก็คือ คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับผมก็จะคือแบบว่าชำระผ่านแอปพลิเคชันนะครับของธนาคารทุกทุกธนาคารเลยนะ เออ แล้วก็แอป True Money Wallet ด้วยนะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเอง เนี่ยเขาจะบอกว่าแคปสแกนตามรูปได้เลยนะ สแกนจ่ายนะครับ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งสลิปมาได้เลยงับ นะครับนะก็แคปไปแคปไปนะครับผมแคปแชะปุ๊บแล้วก็ ไปนำอ่านำไปสแกนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมไปสแกนก่อนมาแล้วครับผมเดี๋ยวทำการส่งสลิปให้เขาก่อนเลยนะครับผมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเราดูดิหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผมตามนี้เลยกดป้าย เราเข้าตรวจสอบก่อนครับ อ่ะคราวนี้ก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยส่งลิงก์ที่ต้องการมาได้เลยนะอยากจะปั๊มลิงก์ไหนเอามานะที่เป็นโพสต์ของเรานะใน TikTok นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปที่ TikTok ก่อนดีกว่าอ่ะพอเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับเราก็มาเลือกคลิปที่เราเคยลงไว้นะครับผม อ่ะก็มาดูคลิปนะครับผมเอาคลิปไหนดี
ดูยังไงว่าคน
อ่ะอันนี้ก็ได้ครับนี่ก็ได้
ดูยังไงว่า
กดไปที่จุดสามจุดนะครับผมปุ๊บมันจะขึ้นเมนูอย่างนี้เลยนะครับผมให้เราแชร์อันข้างบนเนี่ยจะเป็นแชร์ภายใน TikTok เอง นะครับส่วนของกลางตรงกลางลงมาอีกจะเป็น แชร์ภายในแพลตฟอร์มอื่นนะครับแพลตฟอร์มอื่นก็เลือกดูได้เลยอาจจะแชร์ อะไรเงี้ยมันก็มีให้เราเลือกแชร์ใช่ไหมแต่ว่าในคลิปนี้คือเราจะต้องหาลิงก์ครับผม อ่ะตรงนี้ครับผมนี่ไงคัดลอกลิงก์ครับผมเราเลื่อนหาเจอปุ๊บเราก็กดไปเลยครับ คัดลอกลิงก์ไปเลยนะมันจะขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วนะครับ เราก็นำลิงก์ที่ได้นี้ไปให้เขาเลยนะครับผม นะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ไลน์ก่อนนะพอเรามาที่ไลน์อย่างนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็วางลิงก์ให้เขาไปเลยนะครับผมกดค้างครับผมค้างไว้มันจะมีคำว่าวางครับ อ่าแล้วก็กดส่งไปเลยครับ คราวนี้ทางพนักงานของ Followthai เขาก็จะตรวจสอบนะว่า มันใช้ได้หรือเปล่าลิงก์ตัวนี้นะครับผมนะโพสต์เนี้ยมันสามารถโพสต์เนี่ยมันไปปั๊มได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอดูว่าเขาจะพูดยังไงต่อไปนะครับผมโอเคตอนนี้ยอดก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอมัน delay สักประมาณนาทีสองนาทีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมอ่ะคือตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เขาบอกว่าประมาณเอ่อเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบหกใช่ไหมครับตามนี้นะครับผมเขาบอกว่าส่งงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดจริงกันดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ TikTok เลยครับผมอ่าเข้ามาแล้วครับผมคราวนี้ก็มาดูเลยครับนี่เลย
ดูยังไงว่าคนเจ้าชู้ไม่
นี่ stop ไปก่อนห้าสิบหกจริงๆด้วยนะครับผมเห็นไหมขึ้นมาตั้งเยอะนะครับผมโอเคครับตามนี้เลยนะครับผมงานเร็วงานดีราคาถูกต้อง Followthai เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันลากันไปก่อนนะครับเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ บ๊ายบายครับ